โอเคนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาต่อกันใน อี พี ที่สองนะครับ หลังจากที่เราพาฟาร์มจากศูนย์ถึงหนึ่งแสนมาแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่ามันฟาร์มง่ายมากๆเลยนะฮะ เงินเนี่ยขึ้นแป๊บเดียวเองนะครับ นี่ก็จะเป็นรถที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมแอบไปเสริมหล่อให้กับเจ้า Taycan ของผมคันนี้นะฮะ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพาฟาร์มไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนรถไปใน step ต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับเมื่อเราทำการเปลี่ยนรถเสร็จแล้วนะครับ ผมนั้นจะเลือกไปฟาร์มในสนามแข่งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสนามแข่งที่เราจะไปต่อไปเนี่ยนั่นก็คือในส่วนสนาม circuit นั่นเองนะฮะ ให้เราทำการ teleport ไปเลยสำหรับสนาม circuit ตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตัว Porsche Taycan เนี่ยสามารถที่จะทำเวลาได้ดีมากๆเลย เทียบเท่ากับรถราคาหลักล้านเลยนะฮะ ซึ่งการฟาร์มของผมในสนามนี้เนี่ยผมก็จะเข้าแข่งขันในสนามนี้เนี่ยห้ารอบเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าเงินการขับแข่งห้ารอบในสนามนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะฮะ โดยที่ในรอบนี้เนี่ยเราขับแข่งคนเดียวนะครับ จะมาดูกันว่าเงินที่เราจะได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลย และก็วิธีการขับในสนามนี้นะฮะ บางคนเนี่ยอาจจะชนบ่อยทำให้เสียเวลาเยอะนะครับ ซึ่งก็ค่อยๆฝึกกันไปนะฮะ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบมากนะฮะ บางโค้งที่ค่อนข้างยากเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องเร่งเครื่องให้สุดนะครับ พยายามเบรกด้วยผ่อนด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะชนกับขอบข้างทางแบบจังๆทำให้รถเราหยุด แล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ย การฟาร์มในสนามนี้เนี่ยก็จะใช้เวลานานนะครับ จากปกติแล้วเนี่ยเฉลี่ยที่ผมฟาร์มในสนามนี้นะฮะ มันจะตกอยู่ประมาณ สาม นาที สิบ วินาทีนะครับสำหรับรถ Porsche Taycan นะฮะ ซึ่งถ้ายิ่งเพื่อนๆขับชนบ่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นเสียเวลาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่ก็ถ้าใครที่ฟาร์มแล้วเบื่อในสนามนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ฟาร์มวนๆนะครับ หรือไม่ก็ขับเล่นรอบ map ไปเรื่อยๆทำกิจกรรมบางกิจกรรมนะฮะ ซึ่งบอกเลยเลยว่าแค่ขับรถเล่นเนี่ยเราก็ได้เงินเยอะมากๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าหลังจากจบในสนามนี้เนี่ยผมจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ ไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคนะฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ผมนั้นได้ทำการอัดไปตั้งเยอะมากๆ ได้บอกเพื่อนๆหลายๆอย่าง มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไมค์ของผมนั้นมันหลุดแล้วเสียงก็หายไป ซึ่งผมก็จะมา recap ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เมื่อกี้เนี่ยพาเพื่อนๆนั้นไปฟาร์มในสนามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนาม circuit สนามวิ่งรอบเมือง สนามดัน ทดสอบประสิทธิภาพของรถคันนี้ในสนามนั้นว่ามันจะเป็นยังไง และก็แนะนำเพื่อนๆว่าหลังจากที่เราเก็บเงินก้อนมาแล้วเนี่ยเราไปทำอะไรต่อนะฮะ รถที่ผมจะซื้อคันต่อไป step ที่เหลือเนี่ยผมจะซื้อรถอะไร ซึ่งในส่วนรถที่ผมจะซื้อ step ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Tesla Roadster โดยที่ Tesla Roadster เนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้าที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ มีความเร็วในหลักไมล์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ไมล์ และก็ในหลักกิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่ค่อนข้างสูงมาก และอีกอย่างเราไม่ต้องมาเสียจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ เมื่อเราเก็บเงินก้อนได้แล้วนะฮะ อันดับต่อมาเนี่ยให้เรานะครับมาที่ร้านขายรถของเรา เมื่อมาที่ร้านขายรถของเราแล้วนะ ให้มาที่วงกลมสีเขียวตรงนี้เพื่อที่เราจะอัปเกรดในส่วนของร้านขายรถของเรานะครับ ก็จะมีแถบสีเขียวด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เรากดซื้อของตรงนี้ได้เลย ซึ่งสิ่งที่แนะนำซื้อนะครับ นั่นก็คือแท่นวางรถนั่นเอง เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเอารถที่เราเคยซื้อแล้วนะฮะ มาวางใส่เราก็จะได้รับเงินที่เป็นเงิน เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาฟาร์มเงินเพื่อที่จะไปซื้อ Tesla Roadster นะฮะ โดยที่เงินของผมตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สองแสน ขาดอีก ห้าแสน เพื่อที่เราจะไปซื้อ Tesla Roadster ที่มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์เลยนะครับ สำหรับสนามที่ผมจะฟาร์มนะฮะ นั่นก็คือสนาม circuit อยู่แล้วนะครับ ซึ่งสนามนี้เนี่ยเราก็จะได้เงินประมาณ แปดหมื่น นะครับ และก็เวลาในการขับในสนามนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่าสนามวิ่งรอบเมืองนะฮะ ซึ่งได้เงินเท่ากันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าขับพลาดเนี่ยเวลาเนี่ยก็อาจจะเท่ากับสนามวิ่งรอบเมืองก็เป็นได้นะครับ ไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเงินของผมก็ถึง เจ็ดแสน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะทำการซื้อในส่วนของ Tesla Roadster มาเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Tesla Roadster นั่นเองนะครับ โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ พามาดูในส่วน step ถัดไปเมื่อเราจะทำการเปลี่ยนผ่านรถในขั้นถัดมานั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า Tesla Roadster คันนี้เนี่ยสามารถใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย